พริกชุดนี้บำรุงด้วย สารปรับสภาพพืชครับ นิวทรีครับของ บ่าวนิวคนโก้ครับช่องเกษตรสารยุคใหม่ครับนี่ครับ เอามาบำรุง งามมาก สวัสดีครับวันนี้มาอัปเดตพริกกันหน่อยครับที่ปลูกไว้เนี่ยครับ ที่จะเห็นว่ากางสแลนไว้เพราะช่วงนี้โอ้โหลมแรงมากครับ เลยต้องกาง กันลมได้สักนิดหนึ่งก็ยังดีครับเนี่ยครับพริกอายุ น่าจะเกือบ2 เดือนครับถ้าจำไม่ผิดนี่ครับตอนนี้ออกดอก เริ่มติดลูกแล้วครับเนี่ยครับเริ่มติดลูกแล้ว เนี่ยครับ อายุก็ประมาณเกือบ2 เดือนครับเกือบ2 เดือนวันที่ผมจำไม่ได้ครับ กำลังงามเลยครับ นะครับ เห็นไหมครับ เกือบ2 เดือนงามสุดๆเนี่ยครับ เห็นว่าใบสมบูรณ์มากครับ ใบต้นใหญ่ต้นสูงครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ <laughs> สมบูรณ์มากครับ ติดลูกแล้วครับติดลูกแล้วติดลูกติดดอก กำลังงาม นะครับ โน่นครับ นะครับให้ดูใกล้ๆ เห็นว่าใบเขาใหญ่สมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ดีสมบูรณ์มากเลยครับ เป็นพริกจินดาครับ นะครับ ถามว่าตรงที่สมบูรณ์ก็มีไหมก็มีครับเนี่ยครับนี่อย่างตรงนี้ต้นจะเตี้ยกว่าเขาครับ ต้นจะเล็กโตไม่ทันเขาแต่ก็เริ่มออกดอกเหมือนกันครับนี่ครับตรงที่สมบูรณ์ก็สมบูรณ์ก็จะสูงเงี้ย ก็มีน้อยครับที่ไม่ค่อยสมบูรณ์มีน้อยมาก ตรงนั้นก็สมบูรณ์ทั้งนั้นเลยครับนี่ครับ <coughs> เห็นไหมครับ สมบูรณ์งามนี่ครับ พริกชุดนี้บำรุงด้วย สารปรับสภาพพืชครับ นิวทรีครับของ บ่าวนิวคนโก้ครับช่องเกษตรสารยุคใหม่ครับนี่ครับ เอามาบำรุง งามมากมีตรงนี้ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ครับ แต่ก็สวยก็โอเคครับนี่ครับเห็นว่างาม ฉีดพ่นไป3 รอบครับได้3 รอบตอนนี้ก็ ออกดอกเริ่มติดผลงามแล้วครับ <coughs> ครับ มาดูตรงนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับฟักทองก็ฉีดเหมือนกันครับ ฉีดพ่นเหมือนกัน เห็นว่างามงามครับ ครับ <coughs> ส่วนฝั่งนี้ครับ ชุดใหม่ชุดที่ลงทีหลังครับ อันนี้ชุดลงทีหลังก็ กำลังงามครับเนี่ย กำลังงามกำลังขึ้นงามครับ อันนี้ชุดหลัง อันนี้ได้ฉีดพ่น ไป2 รอบครับ2 ครั้งแล้วครับ ครับ ก็กำลังไปได้สวยครับกำลังงามครับ ครับ อันนี้รุ่นแรกครับ งามโอเคครับ วันนี้มาอัปเดตพริกให้ชมกันครับขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ